มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม สำหรับวันนี้เราจะชวนทุกท่านไปชมบ้านหรูหลังใหม่ ที่น้องเบสรักษ์วนีย์คำสิงห์ซื้อให้กับคุณพ่อ อย่างคุณสมรักษ์คำสิงห์เป็นของขวัญวันเกิด สวยเก่งกตัญญูครบเครื่องเลยก็ว่าได้ ซึ่งน้องเบสนั้นเป็นลูกสาวคนโตของคุณสมรักษ์คำสิงห์นักมวยเหรียญทองโอลิมปิก ก่อนหน้านี้ทั้งน้องเบสลูกสาวคนโต และน้องโบ๊ทลูกชายคนเล็ก ยังหอบเงิน 500,000 บาท ถอยรถป้ายแดงให้กับคุณพ่อ คุณสมรักเผยว่าเขาโม้ได้ตลอดชีวิต เป็นธรรมดาของคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ ที่มีลูกเก่งลูกดี เวลาไปไหนมาไหน ใครก็ชมว่าลูกเราน่ารัก พูดเพราะมันเป็นความสุขทางใจที่หาซื้อไม่ได้ ไม่กี่วันที่ผ่านมา น้องเบสและน้องโบ๊ทได้เผยคลิปพาคุณพ่อและคุณแม่ไปดูบ้านสวยหลังใหม่ ที่จะซื้อเป็นของขวัญวันเกิดให้กับคุณพ่อ ทางช่องคำสิง Family Channel โดยเธอบอกว่าถ้าชอบก็จะซื้อเป็นของขวัญวันเกิดให้พ่อบาสสมรัก ทำเอาปลื้มปริ่มกันทั้งครอบครัว บ้านหลังนี้สวยงามหลังใหญ่เลยทีเดียว อยู่ที่หมู่บ้าน KC Natural View บางนาเทพารักษ์อยู่ไม่ไกลจากสนามบินสุวรรณภูมิ บ้านมีพื้นที่กว่า 100 ตารางวา มีสนามหญ้าขนาดใหญ่ สามารถทำเป็นสวนหรือเตะบอลก็ได้ โรงรถสามารถจอดรถได้ 3 คัน ภายในบ้านมีทั้งหมด 4 ห้องนอน 1 ห้องอเนกประสงค์ 5 ห้องน้ำ และยังมีห้องแม่บ้าน ห้องครัวที่แยกเป็นสัดส่วนด้วย และน้องเบสก็บอกว่า คุณแม่ประกาศรับสมัครแม่บ้าน 2 คน จะมาเป็นพี่น้อง หรือเพื่อนกัน หรือครอบครัวเดียวกันก็ได้ ส่วนห้องนอน master bedroom นั้นตั้งใจให้เป็นห้องนอนของคุณพ่อคุณแม่ และที่พิเศษคือห้องน้ำมีอ่างอาบน้ำด้วย เป็นห้องน้ำที่ถูกใจคุณพ่อมากเลยทีเดียว ส่วนห้องนอนของน้องเบสกับน้องโบ๊ทนั้นก็กว้างขวางไม่แพ้กัน ทุกๆคนก็เตรียมออกแบบห้องของตัวเอง โดยน้องเบสบอกว่าอยากแต่งห้องเป็นสไตล์ luxury ส่วนน้องโบ๊ทอยากตกแต่งด้วยโมเดลมากกว่า หลังจากที่ได้ชมบ้านกัน คุณพ่อกับคุณแม่ก็ถูกใจไม่เบา และน้องเบสก็ย้ำว่าจะซื้อบ้านให้กับคุณพ่อคุณแม่จริงๆ เพราะคุณพ่อบอกว่าชอบมาก ก่อนจะบอกว่าหากสรุปแล้วว่าเป็นบ้านหลังไหน และตกแต่งพร้อมอยู่เรียบร้อยแล้ว จะมารีวิวบ้านหลังใหม่ให้ได้ชมกันอีกรอบเป็นครอบครัวแสนสุข ทั้งคุณพ่อและคุณแม่ต่างก็ปลื้มปริ่มที่มีลูกสาวลูกชายยอดกตัญญู ในครั้งต่อไป เราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ